The Spoon ช้อนทองคำเผ็ดร้อน จัดจ้านสุดเดือด เปิดศึกกะเพราฟาดฟันโชว์สูตรเด็ด The Spoon ช้อนทองคำ Presented by น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างรายการแรกและรายการเดียวของประเทศไทยของบริษัทเฮลิโคเนียเอชกรุ๊ปจำกัดที่จัดอันดับสตรีทฟู้ดไทยพร้อมกับยกระดับสตรีทฟู้ดไทยให้ดังไกลไปทั่วโลกนำพาความสนุกโดยวิลลี่แม็กอินทอชและเป็กกี้ดรุณีรับหน้าที่พิธีกรส่งท้ายสิ้นปีกับความเผ็ดร้อนของการแข่งขันเมนูกะเพราของสายซีที่บอกเลยว่าดูเดือดทั้งฝีมือและฝีปากกับการฟาดฟันของสี่ร้านดังคือร้านที่นี่บาซิลกะเพราป่า ร้านกินกะเพราแอดบางเสน ร้านจียะเหลาและร้านจิตสดชื่น ซึ่งทุกร้านต่างก็จะมีกลเม็ดเคล็ดลับการปรุงรสชาติกะเพราที่แตกต่างกันไป เรียกว่ายกขบวนความเผ็ดร้อนจัดจ้านมาประชันกันแบบถึงพริกจริงๆ งานนี้บอกเลยว่าทำเอาเหล่ากรรมการหลักสิบคน และกรรมการทางบ้านอีก 100 คนนั่งกันไม่ติด เพราะความหอมฟุ้งกระจายไปทั่วเมื่อเหล่ากรรมการได้ชิมแล้วต่างต้องยกนิ้วให้ในความอร่อยเลิศสุดๆ แต่สุดท้ายแล้วกะเพราร้านไหนจะถูกใจกรรมการจนได้รับช้อนทองคำช้อนที่สองไปครอง ติดตามลุ้นและชมการประชันฝีมือของร้านอาหารสตรีทฟู้ดทั่วไทยได้ในรายการ The Spoon ช้อนทองคำ Presented by น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างวันศุกร์ที่วันที่ 20 ธันวาคมนี้เวลา 18 นาฬิกาทางช่อง 7 HD รายการนี้เกิดจากความคิดของกิติกร เพ็ญโรจน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทเฮลิโคเนียเอชกรุ๊ปจำกัดที่ต้องการผลิตรายการเกี่ยวกับอาหารที่เป็นรายการต้นฉบับในประเทศไทยขึ้น นอกเหนือจากรายการอาหารที่ซื้อลิขสิทธิ์มาจากต่างประเทศ นอกจากนี้ยังต้องการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารในประเทศไทย และให้ความสำคัญกับร้านอาหารข้างถนนในประเทศไทย โดยเล็งเห็นว่า ในปัจจุบันมีเว็บไซต์และสื่อสังคมที่รวบรวมและแนะนำร้านอาหารข้างถนนเป็นจำนวนมาก แต่ไม่มีการจัดอันดับร้านอาหารข้างเหล่านี้อย่างชัดเจน มีเพียงการวิจารณ์ร้านอาหารโดยนักท่องเที่ยวเท่านั้น จึงผลิตรายการนี้เพื่อจัดอันดับร้านอาหารข้างถนนให้ชัดเจนในรูปแบบการแข่งขัน รายการนี้ถูกพูดถึงครั้งแรกเมื่อปลายปี พ.ศ. 2566 โดยเดิมใช้ชื่อว่า The Golden Spoon และวางกำหนดการออกอากาศไว้ในช่วงต้นปี พ.ศ. 2567 ทางช่อง 7 HD โดยออกอากาศสัปดาห์ละหนึ่งตอนตลอดทั้งปีก่อนที่ต่อมาจะขยับการออกอากาศออกไปเป็นช่วงไตรมาสที่ 2 ของปีดังกล่าว อย่างไรก็ตามรายการนี้เริ่มเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2567 โดยเปลี่ยนชื่อรายการเป็น The Spoon ช้อนทองคำมีการเปิดตัวพิธีกรคือ วิลลี่แม็กอินทอชและเป็กกี้ศรีธัญญา และวางกำหนดการออกอากาศไว้เป็นเดือนสิงหาคม ทุกวันศุกร์เวลา 18 นาฬิกาต่อมาได้เผยแพร่ทีเซอร์ชุดแรกเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม โดยระบุวันออกอากาศตอนแรกไว้เป็นวันที่ 2 สิงหาคม และมีการแถลงข่าวเปิดตัวรายการอย่างเป็นทางการที่เติมสุขสตูดิโอ เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม